กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาวันนี้อยู่กับเกมครับผม หมาโผนี่ครับผมจัดไปดิครับใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเลยนะจ๊ะจัดไปสวยงามผมวันนี้มีงบมาน้อยผมเอาใจใส่งบน้อยกันสักเล็กน้อยผมไปที่ bet ละห้าสิบบาทกันไปก่อนนะผมกับงบ สองพันห้าร้อย ครับท่าน เอาจือได้เอาจือได้ สวยๆงามๆสักเล็กน้อยนะจ๊ะยังไงผมจังหวะนี้มีวายผมเคไหลกันไปก่อนแต่ก็ไม่คืนทุนอยู่ดีว่ะ เชื่อได้ครับเนี่ยเชื่อได้ครับเนี่ยอืมจังหวะนี้สวยๆงามๆผมไหลกันไปก่อนขอหนักๆขอเน้นๆครับผม จังหวะนี้วายมาสองชิ้นอย่างนี้โอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ กูเหลือจะเชื่อจังหวะนี้เหลือจะเชื่อเลย ไหลกันไปไหลกันไปและจังหวะนี้จะไหลกันต่อผม มีมาต่อไหมเฮ้ยเกิน ไหลไปอีกสักเล็กน้อยแล้วไอ้ว่าจะได้ต่อผมจังหวะนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วก็วายไหลกันไปต่อไว้สองร้อยบาทแล้ววะคูณยี่สิบไม่เข้าวะ ถ้าคูณยี่สิบเข้านี่พาโลเจ๊กยายนงแน่นอนนะผม จัดไปเบ็ดรับแปดสิบบาทครับท่าน ไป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 กันต่อผมอย่าไปท้อ อย่าไปท้อครับท่านมาสวยๆงามจังหวะนี้วายมาช่องที่สองเคไหลกันไปต่อ พลิกสวยจังหวะนี้วายไม่มีเข้าว่ะ ไหลไหลไหลจังหวะนี้หนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อยหน่อยดิไม่เข้าว่ะ ไม่เข้าเราก็จัดเบ็ดละหนึ่งร้อยไปครับผมมาสักสิบหมุนเว้ย ขอให้ได้ขอให้โดนเว้ย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ เชื่อได้เชื่อได้ครับผมงบมาน้อยว่ะ เราต้องเล่นแบบพิถีพิถันและประนีประนอมหน่อยเอาแรงจังหวะนี้ผมวายมา สวยงามพระรามแปดนะผมจังหวะนี้เข้าฟรีแล้วจ้าสวยๆงามๆครับท่านจังหวะนี้เอาเรื่องครับผมจัดไปที่สิบห้าหมุนนะผมใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนผมก็สามารถขอเกมมันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะใครที่มีอะไรสงสัยก็อยากจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะผม อีกอย่างหนึ่งครับผมรับปั่นด้วยนะผมรับฝากก็ผมมาเดี๋ยวจัดให้นะเติมมันเข้ามาแล้วก็ส่งยุทธเข้ามาผมเดี๋ยวผมเล่นให้ครับผมมาสวยๆงามๆเรา จัดไปดิครับและจังหวะนี้คูณอยู่คูณสองอยู่ ยังไงครับท่าน อยากได้ตัวคูณแบบเบิ่มๆหน่อยอ่ะมีไหมอ่ะ จัดไปดิครับท่านและจังหวะนี้วายมาเต็มๆสองช่องอย่างนี้ก็พะโลเจ๊กยายนงครับผมคูณสี่กันไปแล้วเอาเรื่องยังไงต่อจังหวะนี้คูณสี่ครับท่าน ทุนมาพร้อมกับกำไรเลยพยาค่ะจังหวะนี้ แปดพันสี่ เว้ยสี่ร้อยนะครับผมไม่ใช่สี่สิบแต่ก็สี่ร้อยสี่สิบเหมือนกันแหละอ่ะจัดไป เอาหน่อยเอาหน่อยดีครับท่านจังหวะนี้คูณยับยับครับท่านแล้วก็วายมาไหลกันไปต่อคูณสิบห้าแล้วข้างบนจังหวะนี้ไม่มี เอ ว่ะเฮ้ยเกิน ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่นะจ๊ะจังหวะนี้ สี่พันแปดร้อย พี่ว่าไงล่ะครับผม ถือว่าได้ถือว่าได้ เอาไงต่อเอาไงต่อ อะไรจังหวะนี้ไม่เข้า ไม่เข้าก็ไม่เป็นอะไรอ่ะโอ้โหยังไง ยังไงกันต่ออืม เคสวยๆงามๆครับท่านจังหวะนี้มีตัวคูณมารอไหมไม่มีวะ เกินไปเกินไปจังหวะนี้นะเกินไป ไหลกันไปต่ออีกสักนิดชีวิตแจ่มใส แล้วก็ว่ายังไงต่อผมสองหมุนสุดท้ายเว้ย เจอใด เจอใด มาดิครับฟรีในฟรีจังหวะนี้มีลุ้น มีลุ้นโอ้ยไม่เข้าเลยวะ ไปครับผมสวยๆงามๆผมจังหวะนี้หนึ่งหมื่นสี่พันบาทแล้วผม ไหลกันไปต่อหน่อยสิจ้าเออสวยๆงามๆมันสักเล็กน้อยหน่อยเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนผมก็สามารถขอเกมกันเข้ามาได้เรื่อยเด้อจ้าเด้อ รออยู่นะจ้าจังหวะนี้ผมไหลกันไปต่อพิซซ่าหน้าฮัทเคบับหรือเปล่าวะจำชื่อไม่ได้ผมแต่จังหวะนี้ไหลกันไปก่อนแล้วก็มีวายผมคูณสิบห้าจังหวะนี้เอลงมาเต็มเต็มช่องครับท่าน จัดไปดิครับผมโอ้โหจังหวะนี้รู้เรื่องกาเบื้องแตกครับผมมาดิครับ ถือว่าได้ถือว่าโดนการไปเลยแหละจ้าจังหวะนี้สามหมื่นสี่เย็ดเค จังหวะนี้ครึ่งแสนนะผมทุนมา สองพันห้าร้อย พี่ว่าไงล่ะ จะได้ละโอ้โหคุ้มจัดละจังหวะเนี้ย ถือว่าได้ถือว่าโดนเลยหมุนสุดท้าย ไม่เข้าไม่เป็นไร สวยๆงามๆไปผมมาสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า